บอสณวัฒน์ต่อว่าชาร์ล็อตปมบัตรคอนเสิร์ต เรียกว่าทำเอาบอสณวัฒน์ถึงกับหัวร้อนน้อยใจและเสียใจสุดๆค่ะเมื่อแฟนคลับของชาร์ล็อตออสตินเข้ามาเยาะเย้ยบอสณวัฒน์ถึงเรื่องบัตรคอนเสิร์ตในกลางไลฟ์กันเลยทีเดียวค่ะทำเอาบอสณวัฒน์ค่ะถึงกับทนไม่ไหวนะคะเดินเข้าไปต่อว่าด่าชาร์ล็อตขณะที่กำลังซ้อมคอนเสิร์ตอยู่ค่ะแถมยังบอกว่าปั้นได้ก็ปลดได้อีกด้วยจนเกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาค่ะงานนี้ทำเอาชาร์ล็อตถึงกับออกมาโพสต์ข้อความว่าใครที่ทำการด่าทอเสียดสีหรือใช้คำพูดการกระทำใดๆที่เป็นการเสียหายต่อองค์กรขอให้หยุดนะคะโดยเฉพาะกับบอสณวัฒน์ที่หนูเคารพอยากให้ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะครอบครัวแกนนะคะ
คลับหรือเปล่า แฟนคลับเขาบอกพอพี่ขายบัตร 3,500 อีก20 ใบ แฟนคลับบอกว่าชาแม่นมากชาบอกเดี๋ยวบัตรมันก็เพิ่มมาอีกทีละ10 20 ใบแล้วก็หัวเราะใส่พี่คืออะไร มันคืออะไร
เพราะบัตรเดี๋ยวมันก็จะมีมาอีกแต่ให้รีบซื้อ เพราะว่าจะมีแค่10หรือไม่ก็20ไม่ก็20ใบ
ไม่คืออย่ากวนตีนกันได้ไหมคุณแหม่มอันนี้พูดตรงๆนะฮะ ถ้าคิดจะหัวเราะเยาะอยากจะกวนตีนก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่ต้องมา แล้วชาลอตเวลาพูดอะไรดูด้วยนะ บริษัทนะเว้ยหัดดูแลกันซะบ้าง เดี๋ยววันหลังจะไม่ทำคอนเสิร์ตไม่ทำหาอะไรนะ เดี๋ยวต้องเรียกเด็กพวกนี้มานั่งอบรม อะไร ว่าบอกแฟนคลับให้มาเบาหน่อยนะ พูดจาไม่ได้เรื่อง จะมาเยาะเย้ยทำไม หนูไลฟ์ขายบัตรอ่ะหนูไลฟ์ตั้งนานหนูขายบัตรได้5 ใบแล้วจะไม่ให้พี่มานั่งไลฟ์มานั่งหัวเราะเยาะ แล้วใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่าย รู้ไหมว่าเราไลฟ์ขายบัตรได้แค่5 ใบ พี่ฟ้าได้ไม่ถึง10 ใบ คือเราก็ทำทุกอย่างแล้วแล้วจะให้เราทำอะไรอีก พอเวลาจะไลฟ์ขายก็มา อย่าให้เสียบรรยากาศไปมากกว่านี้นะ แล้วต่อไปนี้ใครจะคบกับใครใครจะอยู่กับใครก็ช่างมัน ไม่ต้องมานั่งถามไม่ต้องมานั่งให้ผมไปปกป้องใครแล้ว เมื่อคุณยังเห็นผมเป็นตัวตลกเลย ผมไม่จำเป็นต้องขายก็ได้ เดี๋ยวกันนะไปซ้อมเต้นแล้วหนูกลับมาเจอชุดใหญ่แน่
ด้านชาร์ล็อตค่ะก็ได้ออกมาเตือนว่าขอให้หยุดเสียดสีด่าทอหรือว่าการทำการใดๆที่ทำให้องค์กรเสียหายนะคะแล้วก็หยุดต่อว่าบอสณวัฒน์อันเป็นที่รักและเคารพด้วยค่ะ